สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันจ้า ลาบงัวลาบงัว ลาบงัวงานบวช <laughs> มาจ้าพี่น้อง กินข้าวได้ไปเบิ่งเขาเจ้าเต้นมโหรีโอ้เต้นรถแห่ แห่นาคอืม
โอ้ย เริ่มบ่ายสามพุ่น สวัสดีครับยัง
อืม น่าเลือดออก
ฮะ
น่าเลือดออก
น่าเรียกบ่ ใช่
แสดงว่าเก่ามันเนี่ย แต่น้อยเราเป็นตุ่มเราไปเกา
เฮ็ดสิว
สิวบ่เอาซ้ำหน่อยบ่
สิวเงียน
<laughs>
สวัสดีเด้อพี่น้องมามากินข้าวนำกันครับผม
มาจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆ
มื้อนี้มื้อบุญ แพ้ว่าว่าสิขายก๋วยเตี๋ยวของนั่นล่ะ
อืมเดี๋ยวมาเอาบุญนำเพิ่นก่อน
ก็เลยเอ้า อืมเอาบุญ มื้อบุญก็ให้หยุดเนี่ย เทิงเด็กน้อยก็ สิเต้นหน้าฮ้านพุ่นละส่วนมาก <laughs> อืม อุ้ยบ่พริกบ่ อืม
ก็จะไปเก็บ
ส่วนปลาตอง อันนี้ใส่ตู้เย็นไปเลยเหรอ อันนี้ตาหน่อยสั่งมากินของตาหน่อย
สั่งมากิน อันนี้ถ้าถ้าเฮาส่งเฮาก็สิสั่งอีก
สั่งใหม่
ทางมาเนี่ย อันนี้เอามาไว้กิน
ตาหน่อยกิน เที่ยละยี่สิบห่อพุ่นถามพี่ว่ามึง เสียว่าพี่น้อง
มันเป็นแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้คือเพี้ยนเนี่ยจ้ะพี่น้อง
อืม
ไปฮอดพี่น้องพี่น้องก็ใส่ตู้เย็นเลยเนี่ยกินเย็นๆแซ่บ สั่งได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า แพ้ส่งของมื้ออื่นจ้ะ ผู้ใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยจ้ะ มื้ออื่นส่งของให้ ห่อละสิบบาทก็
ห่อละสิบบาท
ก็อิ่มได้
หาบ่มีเด้ห่อละสิบบาท
เนื้อปลาตองล้วนๆติ
อืมหาบ่มีเด้พี่น้องอืม เอา อืม อืมครับ อืม very good
ไส้กรอก ไส้กรอกเจ้าของแล้ววะ
อืมอยากได้หยัง ถ้าหาให้ได้ สิไปเมืองมาให้ ก็ยังมีคนหนึ่ง เขาอยู่ระยองเขาอยากได้ปลาทูเค็ม ก็หาได้ อยากได้ปลาทูเค็มบ้านเฮา ปลาทูเค็มทางทะเลเลยเนาะ
จ้ะ เพิ่นก็สั่งเนี่ยล่ะเนาะ
อืม
เพิ่นก็สั่งตลอด
ขนาดคนอยู่ติดทะเล
อืม แซ่บบ่ต้องย้านก้าง บ่มีก้าง
อิหยัง
อืม
บ่มีกลาง
เนื้อปลาล้วนๆ
นี่นายเปิดแอร์ป่ะ ว่าไปล้างแอร์
เอื้อยมาเล่นนำ เอื้อยมาชวนน้องไปเบิ่ง อั่น รถแห่
มึงไกลๆพอเล่นมึงเดี๋ยวมึงคนเต้นบ่ได้ไปเต้นนำเขาเจ้าดอก แต่หน่อยเพิ่นบ่มักไปจั่งซั้น
ไปเบิ่งตั่วเนาะพี่น้อง ไปสาธุบุญนำเพิ่นตั่ว
บ่แม่นไปแห่ไปนั่นแหม แต่หน่อยเพิ่นบ่มัก
เบิ่งเบิ่งอยู่ติ
อือ
อื้อ มื้อนี้คือขมแท้
อิหยัง
ลาบ
ฮ้วย
มันข้อยคุยถูกกันดีมันบ่ ผู้ใด
ไปเจียบ
เลาสูบน้ำแล้วไปบุ
เสร็จแล้ว
เอาเคียงมาแล้วบ่
นั่นเดี๋ยวเครื่อง
อืม
จักสิกินหยังพี่น้อง กินซับนี่ล่ะ ถูกไหมฮะ
เพิ่นเมืองสามเขาแล้วเด้ ท้องบ่สามบ่
สาบนึงได้เขาจะคว้างแตกท่อซะนี่สิไปดกจังได ของเรา ยาวซ้ำพี่แล้ว เราวานก่อนเฮาตั้งบักเท่าไหร่อะ
แม่ก็ถามเบิ่ง
ฮะ
แม่ก็ถามเบิ่ง
เขาจะขวางซ้ำนี่สูงพอเขียวๆนี่ จะลุงเวียดยังดกบ่ได้ ดกบ่ได้เสมอ เขาสิตาม ไปเฮ็ดเป็นอยู่หลังหน้า ไปเฮ็ดมันจะน้อยเท่าไง ดำหน้า ดกกา เฮ็ดเป็นหมด แต่ก่อนแบกก้า ใส่ ตั้ง แบกก้าหนักเลยพี่น้องบ่จังแบกเขาเลย สมัยตะกี้ คือจังมันกว้างนี่ล่ะ หน้า หน้าแหมตอนน้อยๆคือจังมันกว้างคือจังมันใหญ่นี่ล่ะป๊าดหน้าคือหลายแท้ แต่ก่อนดำเอา
ผู้เฒ่าแต่กี้เพิ่นสิเฮ็ดม้าไว้เด้อพี่น้อง
อืม
ม้าไว้หาบกล้าหาบข้าว
บ่แม่นม้าหาบเด้คนนี่ล่ะหาบ
ม้าเฮ็ด อั่น ไม้ถ้าใส่ไม้คันเหลาแหม
อืม สองฝั่งเสียบเสียบเสียบ ยามวันหยุดบ่ได้ไปโรงเรียนก็มา หาบก้าซอยดำบ่เป็นก็บ่ได้ดำ ดำบ่เป็นก็หาบก้าตัดก้าตัดใบก้า เลี้ยงควาย เก็บอีปูเก็บบักหอย
เด็กน้อยสมัยแต่กี้ม่วนกว่าเด็กน้อยสมัยนี้ เด็กน้อยสมัยนี้เล่นแต่โทรศัพท์ เด็กน้อยสมัยนั้นอยู่แต่นำทุ่งไร่ทุ่งนา เล่นขี้ตมขี้หยังไป
น้ำให้นาง สามารถกินได้ เชื่อบ่ ตัวขี้นงขี้หนูบ่มีดอกแต่ก่อน บักหอยอีปูนี่ อย่าไปเว้า หลายคัก
อีปูน้อยเนี่ย สีกใส่ตำบักหุ่งโลด
อืม
บ่มีโรคมีภัยคือเดี๋ยวนี้
ดกกล้าแล้ว บ่มีแนวกินแลงบ่ แพงแยงเขียวแพงแยงขาว จับคนละข้าง รู้จักบ่แพงแยงสอนแหม จากนี่ไปหัวหน้าเนาะ ทำที่กิน แต่ก่อนมันขายบ่ได้คือจั่งซุมื้อ
มันก็เอาให้กัน
อืม คุหนึ่งเนี่ย
ไปเอาะใส่หน่อไม้ส้ม แมงม่อง
หน่อมงหน่อไม้บ่มีแพง มานา มานาเอาแต่ห่อข้าวมากับปลาแดก กับแจ่วแหม หม้อแหกแตกกระโปแต่ก่อนเขาเจ้าไว้นาเดะ
ห้อยไว้เนาะ
อืม ครกสากปลาดงปลาแดกเขาเจ้าก็เอาไว้นาเดะ
ไปเถียงไหนเฮ็ดกินได้เบิด
อืม
ซุมื้อนี้บ่มีแหล้ว ย้านแต่คนลัก <laughs> อีหลี
ซุมื้อซุมื้อก็บ่ค่อยมีเถียงนา
อืม
เขาเจ้าบ่เฮ็ด เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดนายุคใหม่แหมพี่น้อง
มื้อเดียวแล้ว
อืม สองชั่วโมงแล้ว
โอ๊ย แต่กี้เป็นครึ่งเดือนมาที่แล้ว
ฮ้วย ดำนาสิบห้ามื้อพู้นแหล้ว สั่วสิตกกล้าสั่วสิหยัง
บัดยามอั่นเกี่ยวข้าวทีเนี่ย
มานอนนา
นอนนาเฮ็ดซุ้มนอนแหมพี่น้อง
อืม
เกี่ยวข้าวฟาดข้าวแล้ว อั่น อั่น บางส่วน อ่า เอามาเฮ็ดซุ้มนอนแหม
ม่วนตั่ว หนาวหนาวบัด
นอนแหย่กันกับหมาม่วนม่วน อุ่นดี
น้ำหมอกลงบัดนี้ว้าย ดักหนูได้ ปิ้งหนู โอ๊ย หอม
สมัยแต่กี้ม่วน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็ให้ อยากให้เป็นคือแต่กี้เนาะพี่น้อง บ่อยากให้เป็นคือเดี๋ยวนี้
อยากให้เป็นคือสมัยก่อนอยู่แต่ว่าเรื่องเอ่อเทคโนโลยีก็อยากให้มันเป็นมันก็ได้หลายอย่างเนาะ
มันความดีแตกต่างกัน แต่ว่าสมัยแต่กี้ดีกว่า สมัยนี้ก็เทคโนโลยีมันหลาย อิหยังมันเฮ็ดได้ง่ายขึ้น
แต่ว่าถ้าไปลาวเราก็สิย้อนยุคไปประมาณจักยี่สิบยี่สิบปีพู้นเดะ
ข้อยมักเดะวัฒนธรรมของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ของพี่น้องทางฝั่งพุ้น ฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ แพรก็อยากไปเที่ยวอยู่เดะ อยากไปเที่ยว อยากไปเบิ่งวัฒนธรรมของเพิ่น อยากไป แพรเห็น แพรเบิ่งสารคดีลาวแหม เอ่อ เนาะพ่อเนาะ เพิ่นเฮ็ดนา เฮ็ด อั่น เฮ็ด เฮ็ดแบบเลี้ยงหมูใต้ ใต้อิหยังเกาะพ่อ เลี้ยงหมูปล่อยแหม เขาเอิ้นเลี้ยงหมูหยัง เลี้ยงหมูนำบ้านแหม แล้วก็ตำข้าวตำหยังแหม โอ้ แพรเห็นแล้วคือสิมี เพิ่นคือเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดยังเฮ็ดแบบสมัยโบราณอยู่แหม แพรมักมัก แพรมักเบิ่ง มักเบิ่งวิถีชีวิตของเพิ่น เพิ่นก็มีความสุขในแบบของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
บ่ได้ใช้เงินหลายนะ
อืม บ่ว่าแต่
แบ่งแบ่งกันอยู่กันกิน
เราบ่ว่าเราชาติใดเราก็เป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นเพื่อนร่วมโลก เป็น เราสร้างมนุษย์อิหยังเกาะ มนุษยสัมพันธ์ที่ดีอิหยังหั้น ต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดี นำพี่นำน้อง
ไทยลาวเมืองพี่เมืองน้อง
แม่น เว้าก็เว้าภาษาเดียวกัน
บ่คนละภาษา
คือว่า
ของเขาเจ้าเขาเจ้าสิเว้า
เว้าภาษาเดียวกันอยู่เดะ
เว้าฟังคือกันน่ะ
เว้าคือข้อยนี่
เราสามารถฟังได้
เว้าคือกันแต่ว่าเขียนบ่คือกัน
อืมแต่ละประเทศก็เขียนหนังสือภาษาประจำชาติเขาเจ้าภาษาหลักที่ใช้สื่อสารทั่วโลกก็ภาษาอังกฤษ
เจ้าเว้าภาษาอังกฤษได้บ่
ได้
เด้อ
เขาเจ้าข้อยสิไปรบไปหยังได้บ่เนาะ
อืม
เจ้าก็สร้างเว้าเขาซั้นข้อยสิไปเฮ็ดงานสนามบินอิหยังได้บ่เนาะ
อืม
เจ้า
ไปเปลี่ยนใส่จาระบีน่ะติ อัดจาระบี เครื่องบินติ
หึ
อื้อ ข้อยอิ่มแล้ว
อาจารบีตาที่ข้อยหน้าที่จอนก็คือเช็ดกระจก
<chuckles>
หน้าที่ข่อย
เอ้า นักรบเขาให้ไปเฮ็ด อั่น ฮอดอัจจารวี
บ่
ฮอด
บ่เด้มันนักรบก็เวลาพักรบก็เขาบ่มีสงครามบ่มีผู้ก่อการร้ายก็ต้องมาเอ่อมาคือยังอยู่แบบประจำฐานน่ะนะบ่มีหน้าที่หยังจั่งซี้
อืม อืม ก็ช่วยกันเฮ็ดบ่
บ่ของข้อยนี่สิอยู่หน่วยการบิน
อืม
หน่วยการบินน่ะนะ
เออ
ก็หน้าที่ข้อยก็คือเติมลมปะยางล้อเครื่องบินเติมลมเช็คเออเช็คมึงว่าว่าลมเครื่องบินได้เอ่อมาตรฐานบ่ก็เติมเพราะว่าถ้าเครื่องบินจอดไว้ลมมันก็แวบเนาะก็ต้องเติมเอาเหล็กเคาะมึงป้อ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 งฟังเสียงเอาหึฟังเสียงเอาเด้อชำนาญเด้อบ่มีเครื่องวัดเด้อเคาะเอาฟังเสียงปังปังปังมันสิดังปึ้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 งเออนี่คือระดับเอ่อแลนออฟลงมานะอ่าลงเวลาล้อเครื่องบินลงอัดจระบีบักจอนเมียกว่าเซ็ตกระจกปีนข้างหน้ามื้อหนึ่งตกเว้ยเมาค้าง
ไปซื้อเหล้าไส อยู่ในหั้นเขามีเหล้าให้ซื้ออยู่
มีฐานทัพเขาจะเอาเอาเหล้ามาขายมีหมดตัว
อือ
อันนี้เป็นทหารรับจ้างนะพี่น้องบ่ได้สังกัดอิหยังบ่ได้สังกัดบ่ได้สังกัดอิหยังคือประเทศนั้นจ้างไปก็ไปรบให้แต่มีผู้บัญชาการแต่ว่าข้อยบ่บอกชื่อเพิ่นดอก
เป็นหยัง
มันเป็นความลับ
อืม
ของหน่วยผู้บัญชาการ
อืม
ตอนนี้ปลดประจำการแล้ว <laughs> เฒ่าแล้ว สูบซิการ์ สูบซิการ์มา เพิ่นเพิ่นสูบหลายเพิ่นจะจ่อหม้องนี้แหม เพิ่นจะจ่อหม้องคอแหม เวลาสิเว้าต้องเอาแนวอุด คือยัง แอบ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 แหม
กบฮ้อง <laughs> แอบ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 
เออมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งมาเว้ย ตาเน็ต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 นุ่มมันตาเน็ตนุ่มมัน ข้อยก็ยืนฟังจังโน้น เราปวดฉี่เราถามหาห้องน้ำ toilet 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 มันมาล่ะข้อยก็ฟัง อิหยัง อิหยังพ่อใหญ่ว่าซั่น ตาเน็ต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 นั่นน่ะ แหว่งขี้แตกซะเนาะวะ ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับเว้าม่วนหัวม่วนเด้ออย่าถือสาครับ โอ้ย
สวัสดีจ้าพี่น้อง